สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมา หัด ฝึกหัดเตะกันนะครับ โดยเราจะเตะทั้งสองข้างนะครับให้มันมีน้ำหนักนะครับ หรือว่าใกล้เคียงกันนะครับหรือว่าเท่ากันเลยก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเราจะเริ่มที่ ข้างที่เราถนัดก่อนนะครับนั่นก็คืออย่างตัวผมเองเป็นคนถนัดขวานะครับ ผมต้องยืนเอาขวาออก อยู่ข้างหลังนะครับแล้ว ขาซ้ายอยู่ข้างหน้านะครับ การยืนนะครับ แล้วก็ตั้งการ์ดมวยนะครับแล้วก็ ก้มหน้านิดนึงนะครับแล้วก็ วางแขนวางมือใน บริเวณคิ้วนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้ตั้งประมาณนี้นะครับ เราก็จะก้าว ไป คือ ยก เอา ก้าวออกนิดนึงก้าวซ้ายออกนิดนึงนะครับแล้วก็ยกขาขวาตามนะ แล้วก็คว่ำแข้งลง คว่ำแข้งแล้วก็บิดสะโพกช่วยนิดนึงนะครับแล้วมือแขนเราก็ แขนข้างนี้เราก็ตวัดลงไปเลยนะครับ เตะขวาก็แขนขวาตวัดนะครับส่วนแขนซ้ายเนี่ยเราก็ ตั้งเป็นปิดบริเวณคิ้วเหมือนเดิมนะครับ เราเป็นปิดหน้าเราไว้นะครับกันคู่ต่อสู้สวนมาก็ติด ติดกาดเรานะครับ มาลองดูนะ ยก ความลงประมาณนี้นะครับ นี่คือเท้าหลังหรือว่าเท้าที่เราถนัดนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งซึ่งเป็นข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ นะนี่คือภาษามวยเขาเรียกว่าเท้าหน้านะครับ เราก็จะยืนเหมือนเดิมนะครับ การเตะเราก็จะยืนเหมือนเดิมนะครับ คือ เราตั้งการเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ก้าว ก้าวเท้าหลังออกมานะครับ แล้วยกบิดลงมานะครับ นี่ ดูตัวอย่างกัน แขนเราก็ตวัดลงไปเลยครับ มือขวาเราก็ปิดนะครับ ไว้ แล้วลุกเราก็ยืนเหมือนเดิมนะครับ ก้าวติดก็ถอยออกมายืนเหมือนเดิมนะครับ เราไม่สลับอย่างนี้นะครับก็ติดเสร็จ ตีนี้ ปุ๊บ ถอยปัดยืนเหมือนเดิม ก้าวอีกปั๊บปั๊บ อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับขาก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ คือน้ำหนักก็จะใกล้เคียงกันครับ สำหรับคนที่ถนัดซ้ายก็ แค่สลับขากันนะครับ แค่สลับข้างกันแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ ถ้าคนถนัดซ้ายก็จะลักษณะนี้นะครับ เอาซ้าย ซ้ายอยู่หลังนะครับ อันนี้คือเท้าหลังนะครับนี่คือเท้าหน้า ยืนเหมือนเดิมครับ อันนี้สำหรับคนถนัดซ้ายนะครับ ส่วน เตะต่อไปจะเป็นเตะเท้าหน้า ของคนถนัดซ้ายก็จะเป็นเท้าขวานะครับ ก็จะยืนอย่างนี้นะครับ ยืน ยืนเหมือนเดิมครับขาก็ก้าวลงมาเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ก็ ไปลองฝึกกันดูนะครับ สงสัยหรือว่ายังไงก็ ไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับนะ ลืมกด ถูกใจกดติดตามนะครับ แล้วก็ ต่อไปเราก็จะมา ฝึกอย่างอื่นกันต่อนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ